คนนี้ได้เหรอ
ได้
อืม
ได้เพราะว่าถามว่าทำไมได้เนี่ยหนึ่งนะครับก็คือฝ่ายฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนบอกเองว่าเนี่ยคนคนนี้ ส่วนตัวเขาเองไม่แน่ใจถ้าคือเป็นลูกของเขาเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะรับไว้ไงแต่ว่าตอนนี้มันตรวจไม่ได้ทำยังไงอ่ะ
อ่า อ๋อ อ่า อ่า
ถ้าถามว่าเป็นลูกเกิดเป็นลูกของเขาจริงๆเนี่ยเขาจะต้องการจะมาเลี้ยงไหม
อืม อืม
เอาผมไม่รู้แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าเป็นถ้าสมมุติเป็นผมเนี่ยเอ้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นลูกผมไหมแต่ถ้าเป็นลูกผมเนี่ยผมต้องรับ ทีนี้ผมก็อยากจะพิสูจน์ถ้าเป็นลูกของผมเนี่ยผมรับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
ยอมรับผิดทุกอย่าง
เอ๊ะผมสงสัยว่าคดีแบบนี้เคยมีเหรอคุณคุณอำพลแบบประเภทฟ้องศาลให้ตรวจ
เนี่ย คือ
ดี เอ็น เอ เนี่ย
อืมมีไหมฮะมีมีฎีกา
คือคือคดี
เคยมีกรณีตัวอย่างไหม
ตัวอย่างไหม
คดีอย่างนี้มันยังไม่มีคดีตัวอย่างนะฮะ
อ่า
อืม
แต่ว่า แต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะฟ้องเหมือนกันเพราะว่าฝ่ายหญิงบอกว่า คนนี้เป็นลูกเขาอะ
อืม
อืม
แต่ว่าเขาต้องการจะพิสูจน์อะ
ครับ
ครับ
ก็อยู่ๆเนี่ยมามันจะพิสูจน์กันได้ยังไงตอนนี้ทางวิทยาศาสตร์เขาก็รับรองแล้วให้ตรวจ ดี เอ็น เอ ได้
อืม
อืม
ครับ
ก็คือเอาเด็กเนี่ย นะครับก็คือว่าเอาเอาพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าใช้ใช้เลือดของเด็กเนี่ยกับเลือดของฝ่ายชายนี่ตรวจปั๊บเนี่ยก็รู้ทันทีเลยว่าเป็นเป็นบิดากันหรือเปล่าเป็นลูกเป็นเป็นพ่อ
อืม
เขาบอก
โอเค
กันหรือเปล่า
เขาบอกต่างประเทศใช้เส้นผมก็ตรวจได้นะ
ครับ
ก็ได้
อืมอืม
เส้นผมมันต้องใช้เทคนิคสูงไง
ครับ
อ่าเอาครับคุณคุณอำพล
ต้องใช้เทคนิค ครับ
เอามาเข้าไอ้ตัวกรณีที่ว่าบุตรบุญธรรมอะไรเนี่ยยังไงฮะ
คือบุตรบุญธรรมเนี่ยนะฮะผมมีคำพิพากษาเตรียมเอาไว้อยู่เรื่องหนึ่งก็คือนางวิภาเนี่ยเขาจดทะเบียนรับรองบุตร
อืม
ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยเขาจะต้องการเขาฟ้องฟ้องเด็กนะฮะไม่รับคือต้องการที่จะ ไม่ไม่ให้เด็กคือไม่ไม่รับเด็กคนนี้เป็นบุตรบุญธรรมแล้ว
อืม
นะ
อืม
ครับผมอันนั้นเป็นคำพิพากษาศาลฎีกา นะครับ ส่วนในช่วงนี้เนี่ยผมอยากจะเรียนกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งว่าในการในเรื่องของการจดทะเบียนรับรองบุตรเนี่ย ผมอยากจะเข้าเรื่องว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ได้เข้าใจสักนิดหนึ่งก่อนว่าบุคคลที่จะรับรับใครเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยบุคคลคนนั้นเนี่ยนะอันดับแรกคุณสมบัติแรกเนี่ยจะต้องมีอายุเกินยี่สิบห้าปี
อืม
นะครับ
ครับ
ข้อที่สองเนี่ยเกินอายุเกินยี่สิบห้าปีแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็จะต้องมีอายุแก่กว่า บุคคลที่เราจะรับเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยไม่น้อยกว่าสิบห้าปี
อืม
อืม
อ่าอันนี้เป็นเงื่อนไขเป็นเงื่อนไข
ครับ
นะครับพอจดทะเบียนรับรองเป็นเป็นบุตรแล้วเนี่ยนะครับจดทะเบียนรับจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมแล้วเนี่ย
ครับ
ในกรณีที่ ต้องการจะจดทะเบียนเนี่ยนะครับก็บอกว่า ถ้าจะเลิกรับบุตรบุญธรรมเนี่ยได้ไหม นี่กฎหมายเขาก็เขียนเอาไว้นะครับว่า ถ้าจะเลิกเนี่ยทั้งหมดมีเจ็ดกรณีด้วยกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอย่างเช่นกรณีอย่างเช่นว่า ดูหมิ่นเหยียดหยาม อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้รับบุตรบุญธรรม หรือว่าฝ่ายบุตรบุญธรรมก็ดีนะครับ
อืม
หรือไม่ก็จงใจไม่ดูแลละทิ้ง เหมือนกับ ไม่อยู่ไม่ดูแลกันนะพูดง่ายๆหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับ
ครับ
อืม
หรือว่ามีการกระทำประทุษร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งมันมีหลายๆกรณีแต่ว่ามัน คือกรณีนี้มันเป็นกรณีที่ถึงศาลฎีกา
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องเลยดีไหมฮะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เข้าเรื่องเลยนะครับก็คือว่ามันคือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นที่ที่กรุงเทพเนี่ยนะฮะก็คือมีข้อเท็จจริงว่านางวิภาเนี่ย นางวิภาได้จดทะเบียน รับเด็กหญิงจุรีนะครับเป็นบุตรบุญธรรม นี่การจดทะเบียน ทำให้เด็กหญิงพอจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมแล้วเนี่ยทำให้เด็กหญิงจุรีเนี่ยเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายมีสิทธิต่างๆเช่นรับมรดกอะไรต่างๆพวกนี้เป็นต้นนะฮะแต่ว่าภายหลังจากที่นางวิภาได้จดทะเบียน รับรองบุตรบุญธรรมแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า เด็กหญิงจุลีเนี่ยก็ได้หลบหนีไปอยู่กับแม่ที่แท้จริงของเด็กหญิงจุลี นะครับ
อืม
พอไปอยู่คือพอจดทะเบียนรับเป็นบุตรบุญธรรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเด็กหญิงจุลีก็ไปอยู่ กับแม่ที่แท้จริงแล้วก็ไปไปมามา
อืม
ไปมาไปไปไปมามาอยู่นะฮะแต่หลังจากที่ นางวิภาเนี่ยต่อมานางวิภาได้ถึงแก่กรรมลงฮะ
อืม
อืม
แล้วก็พอหลังจากนางวิภาได้ถึงแก่กรรมลงเนี่ยนายสุนทรสามีของนางวิภาเนี่ย ก็ไม่พอใจเด็กหญิงจุลี ที่ คือพูดง่ายๆว่าขนาด แม่ที่รับบุตรบุญ
คุณอภพลครับ
ครับ อ่าสายคุณอำพลขาดไปเดี๋ยวเราต่อใหม่นะฮะ
สายหลุดซะแล้ว นะครับ ครับ
กำลังคุยกันอยู่นะครับกับคุณอำพลรัตนมูสิกนะครับ ทนายประจำบ้านของเราวันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะฮะเรื่องของ บุตรบุญธรรมนะครับ
อืม
ซึ่งไอการจะรับบุตรบุญธรรมเนี่ยอย่างเช่นว่าต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบห้า ปี
ก็คือต้องเกินไปแล้วนะครับ
อ่าต้องอายุมากกว่าเด็กไม่น้อยกว่า สิบห้า ปีแต่ว่าพอรับแล้วก็สามารถเลิกได้
ครับ อืม
แต่กำลังคุยกันอยู่ว่ามันมีเคสกรณีศึกษาซึ่งเรื่องนี้
ครับ
มีการยกเลิกการเป็นบุตรบุญธรรม
อืม
แล้วก็ขึ้นสู่ศาล
ครับ
ฟ้องร้องกันถึงศาลฎีกา
อ่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อนะฮะตอนนี้เราเข้าไปชมสกู๊ปดีๆจาก A-Space ครับ
A-Space สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้ชีวิต ในคอนโดบรรยากาศ ห้า ดาว แต่ราคาแค่ล้านเดียว พร้อมไลฟ์สไตล์ที่คาดไม่ถึง ดีไซน์และฟังก์ชันสำหรับคนรุ่นใหม่ สวนสไตล์ urban park พร้อมลู่วิ่ง ล็อบบี้ทันสมัย สระว่ายน้ำกั้นกลางสร้าง space ระหว่างตึกกว้าง แปด เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร บำบัดน้ำด้วยระบบ Salt Treatment A-Space คอนโดบรรยากาศ ห้า ดาวพร้อมอยู่ บนสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เดินทางสะดวกด้วย บี ที เอส อ่อนนุชแค่ หนึ่ง ล้านบาท